I'm feeling high.
Fix You นี่อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายที่ผมจะมาทำ RUSH Fix ให้เพื่อนๆได้ได้ดูกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิด อี พี ใหม่ ซึ่งอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับว่าใน อี พี ต่อไปเราจะทำอะไรนะ ส่วนในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะออกไปวิ่งด้วยกันนะ วิ่งเป็นกีฬาที่เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันง่ายถูกไหมครับ เพียงแค่เรามีรองเท้า ทุกคนใส่รองเท้าแล้วเราก็จะออกไปวิ่งเลยก็ได้ ในความคิดส่วนตัวของผมนั้น การวิ่งเนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างจะบาดเจ็บได้ง่ายนะ หรือว่าหากใครที่มีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะ เวลาที่เราไปวิ่งผิดท่าหรือว่าเราไม่ได้วอร์มอัพอาจจะบาดเจ็บได้ทำให้กระดูกล้ม เจ็บรองช้ำ เจ็บส้นเท้าหรือว่าเจ็บ shin splint อะไรลักษณะนี้ ฉะนั้น RUSH Fix ในวันนี้จะพาทุกคนไปซ้อมท่าวอร์มก่อนที่จะไปวิ่ง โอเค ในคลิปจะมีรายละเอียดท่าวอร์มอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน โอเค โอเคครับทุกคนก็เรามาเริ่มกันที่การวอร์มอัพร่างกายก่อนที่เราจะออกไปวิ่ง โอเค มีเจ็ด movement ให้เพื่อนได้ทำตาม พร้อมแล้วไปดูท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าแรกเราจะทำการวอร์มอัพสะโพกของเรานะครับ เราจะทำ walking lunge แต่ว่าเมื่อเรา lunge แล้วเราจะทำการ turn ตัวไปด้านตรงข้ามด้วยนะครับ
ก้าวเข่าย่อลงไปด้านหน้า พยายามชี้เข่าให้ตรงไปในทางด้านหน้าเสมอ พร้อมบิดตัว
สเต็ปเท้าที่เราก้าวอาจจะต้องกว้างนิดนึงนะครับ ถ้าเราก้าวสั้น มันจะไม่โดนสะโพกแล้วก็ก้นเรานะครับอ่ะมาต่อกันที่ท่าที่สอง ท่านี้จะเป็นการวอร์ม hip flexor แกนกลางลำตัวแล้วก็ฝึก balance ข้อเท้านะครับ เราจะทำท่าเหมือนเรา marching นะครับ ให้เรายกเท้าขึ้นมาข้างหนึ่งแล้วก็เหยียดแขนอย่างนี้นะครับ อ่าจากนั้นให้เรานะครับทั้งเท้ามาเปลี่ยนเท้า แบบนี้เดินอ่าเหมือน marching นะครับ พยายามตรงตัว
การเคลื่อนที่ไปด้านหน้า คุณจะต้องรักษาระนาบสะโพกและกระดูกสันหลังให้เป็นระนาบเส้นตรง ท่าต่อมาเราจะมาทำท่าถวายบังคมพะยะค่ะ เราจะทำการย่อแบบ walking lunge จากนั้นเราจะ drop hip ลงพร้อมกับเหยียดมือไปด้านหลังให้ไกลที่สุด เท่าที่จะไกลได้เพื่อให้กระดูกสันหลังรับ tension มันจะได้ยืดหยุ่นเข้าใจไหมเด็กๆ
ใน movement ที่ผ่านมานั้นจะเป็น movement ที่เราเดินตรงไปด้านหน้าถูกไหมครับ เป็น sagittal plane ใน variation นี้เราจะขยับร่างกายไปในทาง frontal plane
พวกแกคงงงกันอยู่สินะ เราจะเคลื่อนที่ไปในทางด้านข้างเพื่อสร้าง movement ให้กับสะโพกของเราหลากหลายไปทางด้านนู้น เราจะทำ curtsy squat ย่อแบบนี้ โอ้ย เจ็บเข่า หยอกหยอกไม่เจ็บหรอก อ่ะ ให้เราหย่อนก้นแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆสเต็ปเท้าไปนะครับ สังเกตที่เข่านะ จะต้องชี้ตรงมาด้านหน้าเสมอ เอ้ย รถมา
โอเคครับ ท่าต่อมาเราจะมาเต้นเบรกแดนซ์ด้วยกันนะครับ Close up to my feet ท่านี้เราเรียกว่าการ shuffle เท้านะครับ เราจะเคลื่อนที่ไปทาง frontal plane นะ เราจะสเต็ปเท้าไปด้านข้างนี้ไขว้เท้าหลังแบบนี้ เปิดเท้ามา ด้านหน้า ด้านหลัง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  ด้านหลัง โอเคตะกี้นี้เร็วไปหน่อย เดี๋ยวผมจะทำให้ช้าลงนะครับ
ดูไม่ทันสิท่า ข้าก็ดูไม่ทันเหมือนกัน สังเกตที่เข่าของเจ้า มันจะต้องชี้ตรงมาด้านหน้าหนึ่งข้างลักษณะนี้ ไขว้เท้าไปมา อย่าให้สะดุดล่ะ
และสองท่าสุดท้ายนะครับท่านี้จะไม่ยากแล้ว ท่าตะกี้นี้ถ้าใครสะดุดล้มหัวฟาดพื้นก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> โอเค ในท่านี้เราจะมาทำเป็นท่าจ็อกกิ้งสบายๆนะครับ ให้เรายกเข่าขึ้นแบบนี้นะครับ สูง
สบายบ้าบออะไรของมัน แทงเข่าแบบนี้ อ่ากระฉับกระเฉงกันหน่อย ถัดจากท่าตะกี้นี้เราจะเพิ่มการฮอปเท้าขึ้นมาลักษณะนี้ อ้อ นั่นคุณจะนึกถึงการที่คุณจะเป็นเด็กอีกรอบหนึ่ง แบบนี้
เจ็ดท่า movement นี้ ถ้าใครทำไม่ได้ข้ามนะครับ
เจ็ดท่า movement นี้ถูกรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อสร้างความสนุกให้กับเพื่อนๆ ในการที่เราจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอก อ๋อ เหนื่อยแล้ว อ่า ใครที่อยากจะออกไปวิ่ง ลองวอร์มอัพก่อนที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างๆ โอเค มีเท่านี้พูดอะไรเยอะแยะ ขอตัวไปวิ่งก่อนละกัน แล้วเจอกัน บาย